กราบสวัสดีครับ FC ครับ ช่องไทยอีสานบ้านเฮา แล้วก็ช่องไทยอีสาน fishing ครับครับ มื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศครับการ ยกยอหาปลาครับ ดักเอาปลาโดดนะครับอยู่ฝายน้ำล้นครับพี่น้อง เป็นการยกยอที่บ่ได้ลงน้ำครับ สะดุ้งก็บ่ได้ลงน้ำคนก็บ่ได้ลงน้ำครับแต่ว่า ดักเอาปลาที่เพิ่นโดดขึ้นมาครับ โดดขึ้นมา แบบนี้แหละครับพี่น้องคนก็นั่งอยู่เทิงบกนี่แหละครับ ดักเอา แต่ละจังหวะก็แป๊บเดียวครับพี่น้องเพิ่นก็ ดักเอาจังซี่แหละครับ ได้หลายก็ เอาไปขายเลี้ยงชีพแล้วครับพี่น้องเป็นรายได้นะครับอีกทางหนึ่งครับ ช่วง ปลาลงนะครับก็มาดักเอาครับพี่น้อง นี่โดดจังซี่ล่ะพี่น้อง โดดดีดงโดดดีดงนะครับ ตั้งลงกระโดดตั้งลงกระโดด นะครับแป๊บเดียว ปลาส่วนหลายก็จะเป็น ปลาขาวหัวแข็งหรือว่าปลาขาวซอยนะครับปลาซิวแก้วหรือปลาซิวอ้าวครับบ้านเฮา นะครับปลาซิวเข่าครับพี่น้อง ปลาซิวเข่าหรือว่าปลาซิวอ้าวบ้านเฮาครับ โดดขึ้นมาเรื่อยๆบ่ขาดสายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หากินง่ายๆครับว่าถ้ามีฝายนะครับก็ ใส่สะดุ้งเม็ดคล้ายๆตรงครับเนื่องจากตรงเพิ่นก็บ่อยากให้ใส่เนาะทางการเพิ่นว่ามันผิดกฎหมายเขาเจ้าก็ใส่ สะดุ้งนะครับสะดุ้งมายกเอา นะครับ ปลาอยู่ในน้ำก็หลายหลายครับพี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่ดำกึกมึกอยู่ จากมาแต่ไสแน่นะครับผมเอา ลุ้นกันครับเข้าเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วางลงไปกับ เข้ามาเรื่อยๆจังซี่แหละครับ โดดเข้ามาเรื่อยๆ โดดดู ตั้งดูยกดูก็ได้ดูครับพี่น้อง บางทีมาแป๊บเดียว5 วินี่2 โลก็มีเด้อพี่น้องเด้อครับมันเข้าแต่ละบาทยามมันเข้ามาหลายๆครับ ช่วงนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ยังบ่หลาย แต่ว่าก็พอได้อยู่ครับ ทางคนครับผม กองเชียร์ก็หลายอยู่ทางพุ่น พุ่นนะครับพี่น้องเบิ่งเอา เอา อึบ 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 นี่แหละครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งซอยกัน หาอยู่หากินในความอุดมสมบูรณ์ของทางจังหวัดอุดรธานีครับ ปลาก็ยังหลายนะ ปีนี้ถือว่าปลาหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ น้ำดี น้ำหลาย ปลาก็หลายครับ ยกแป๊บเดียว ตักเอา ตักเอาจังซี่แหละครับ เอา วางลงใหม่ครับพี่น้อง ตักแล้วก็วางลงใหม่ สิเข้ามาอีกบ่ <coughs> ครับ จังซี่ล่ะ มันคือปลาแล้วพี่น้องเด้อครับผม ปลาขาวสร้อยนี่ละ ปลาขาวสร้อย ปลาซิวครับ ปลาซิว ฝั่งนี้ก็เข้าคือกันนั่นล่ะ คือกันครับผม โดดเข้ามา โดด โดดจังซี่ล่ะครับ เป็นที่ตั้งเครื่อง เอา ก็ อ่ะ สุดยอดครับ